พี่ๆนักลงทุนหลายคนนะครับก็คงอยากได้สัญญาณที่เขาทั้งรวดเร็วและมีความแม่นยำสูงใช่ไหมครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะเอาสองฟังก์ชันที่พี่ๆหลายคนใช้งานกันอยู่ครับทั้งฟังก์ชัน เอ็ม เอ ซี ดี ครับที่เราสามารถดูโมเมนตัมของเขาได้และการหาจุดซื้อจุดขายนั่นเอง และฟังก์ชัน เค ดี เจ ครับที่พี่ๆก็สามารถหาจุดซื้อจุดขายจาก Golden Cross และ Dead Cross ได้นั่นเองนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะเอาข้อดีครับกับในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี และข้อดีครับกับในส่วนของ เค ดี เจ ครับมารวมกันครับจนเกิดเป็นฟังก์ชันหนึ่งครับฟังก์ชันที่ว่าคือฟังก์ชัน MJ นั่นเองนะครับฟังก์ชัน MJ ที่ผมจะมาสอนในคลิปนี้นะครับเขามีทั้งความแม่นยำสูงครับและก็รวดเร็วในการหาจุดซื้อจุดขายด้วยนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับฝากพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์และกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ฟังก์ชัน MJ เอ็ม เอ ซี ดี บวก เค ดี เจ ความแม่นยำเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ พี่ๆหลายคนนะครับที่เคยใช้งานทั้งฟังก์ชัน เอ็ม เอ ซี ดี และ เค ดี เจ อะครับ เคยมีปัญหาเหล่านี้หรือเปล่าครับ ฟังก์ชัน เอ็ม เอ ซี ดี ถ้าเกิดเราอยากหาจุดซื้อครับ เราต้องหาจุดซื้อในช่วงไหนฮะ เกิด Golden Cross ใช่ไหมครับ แต่จุดซื้อที่เกิด Golden Cross ของเขาครับ กับสัญญาณที่ช้าเกินไปนั่นเอง หรือว่าพี่ๆหลายๆคนนะครับที่ใช้ฟังก์ชัน เค ดี เจ ในการหาจุดซื้อจุดขายครับ ตัวฟังก์ชัน เค ดี เจ ของเขาอะครับ มีการหาจุดซื้อที่เกิด Golden Cross ได้ใช่ไหมครับ เช่น K ตัดเส้น D อย่างเงี้ยครับ แต่ฟังก์ชันนั้นตรงนั้นของเขาอะครับ กลับเป็นสัญญาณที่เร็วเกินไปครับ แล้วก็ความแม่นยำไม่มากพอครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะเอาทั้งสองฟังก์ชันของเขาครับ ทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ เค ดี เจ ของเขาครับ เอาโมเมนตัมของ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ แล้วก็เอาตัวเส้น J นะครับ ในการช่วยดูนั่นเองนะครับ เราจะดูอย่างไรล่ะ แล้วก็เทคนิคในการดูของเรานะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอธิบายไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากส่วนประกอบของ เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้พี่โฟกัสครับกับส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ฮะ สิ่งที่เราจะใช้ดูกันครับคือสองส่วนนี้ฮะ ที่ผมวงกลมไว้เลยฮะ คือตัวโมเมนตัมฮะ โมเมนตัมขาลงนะครับ กับโมเมนตัมขาขึ้นนั่นเอง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้ดูกันครับ คือตรงนี้ฮะ ที่ผมวงกลมอีกตรงนึงนะครับ คือในส่วนของเส้นศูนย์หรือเส้นแกนกลางนั่นเองนะครับ ไปต่อครับกับในส่วนของตัวฟังก์ชัน เค ดี เจ ฮะ ตัวฟังก์ชัน เค ดี เจ สิ่งที่เราใช้ดูกันนะครับ ก็คือในส่วนนี้ครับ คือในส่วนของเส้น J นั่นเองนะครับ ลักษณะการดูของตัวฟังก์ชัน เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ เค ดี เจ ของเขาจะมีลักษณะที่คล้ายกันใช่ไหมฮะ คือการตัด Golden Cross หรือว่าฟังก์ชัน เอ็ม เอ ซี ดี คือเขามีการตัดขึ้นนะครับ และในครั้งนี้ครับ เราจะเอาข้อดีของทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ข้อดีของ เค ดี เจ นะครับ มาช่วยในการดูควบคู่นั่นเองนะครับ เราจะดูอย่างไรล่ะ เดี๋ยวเรามาอธิบายไปด้วยกันนะครับ เหมือนที่ผมบอกเลยฮะ เอ็ม เอ ซี ดี บวก เค ดี เจ เท่ากับ MJ ฮะ อย่างแรกที่เราจะใช้ดูกันนะครับ เพื่อให้พี่ๆได้สังเกตกันครับ คือในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนฮะ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ผมบอกพี่ๆเลยฮะ เราจะใช้ในส่วนของโมเมนตัมของ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ และในส่วนของ เค ดี เจ ล่ะ ในส่วนของ เค ดี เจ นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของประกอบของเส้น J นั่นเอง วิธีการดูจุดซื้อจุดขายเขาไม่ยากครับ ง่ายๆเลยฮะ ถ้าเกิดเส้น J ของเขาครับ สามารถทะลุขึ้นเส้นศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเส้น J ของเขาครับ หลุดเส้นศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี เมื่อไหร่ครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ เนี่ยฮะ เงื่อนไขของเขาไม่ยากใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่ๆลองไปดูจากตัวอย่างกันดีกว่าครับ จากตัวอย่างจะสังเกตตั้งแต่ช่วงแรกของเขาครับ ราคาของเขาเป็นยังไงฮะ มีการขึ้นย่อขึ้นย่อสักพักหนึ่งฮะ ถ้าเกิดเราติดตามดีๆนะครับ จากส่วนประกอบของตัว MJ ที่ผมตีไว้ณตรงนี้ครับ ที่ผมบอกเลยนะครับว่าผมใช้ส่วนประกอบของอะไรบ้างฮะ ในส่วนของโมเมนตัมนะครับ คือส่วนนี้ฮะ แล้วก็ส่วนของโมเมนตัมขาขึ้น แล้วก็ตัวเส้นสีเหลืองนะครับ หรือตัวเส้นศูนย์ของเราอะครับ เราใช้ในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเส้นของเราอะครับ ที่เป็นเส้นสีขาวตรงนี้ครับ ผมใช้ในส่วนของเส้น เค ดี เจ ของเส้น J นั่นเองนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันง่ายๆฮะ จากตัวอย่างสังเกตในช่วงแรกของเขาเลยใช่ไหมฮะ ตัวโมเมนตัมของเขาเป็นอย่างไรฮะ ราคาของเขามีการขึ้นย่อขึ้นย่อครับ หลังจากขึ้นย่อมาสักพักหนึ่งฮะ ติดตามเหมือนตรงนี้เลยฮะ เส้น J ของเขาครับ สามารถทะลุขึ้นตัวเส้นศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ ถ้าเกิดเราอยากหาสัญญาณมา confirm เพิ่มอะครับ เราก็ใช้ในส่วนของอะไรฮะ เราก็ใช้ในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่เป็นโมเมนตัมเขาครับ ถ้าเกิดโมเมนตัมของเขาเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยครับ ราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ด้วย ตรงนี้พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ สังเกตนะครับ หลังจากเราเข้าซื้อณจุดนี้ครับ ราคาเขาก็มีโอกาสไปต่อได้นั่นเอง หลังจากไปต่อสักพักหนึ่งครับ เราอยากหาสัญญาณขายครับ ไม่ยากครับ ถ้าเกิดเส้น J ของเขาครับ หลุดเส้นศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ แต่ถ้าเกิดโมเมนตัมของเขาครับ ยิ่งเป็นโมเมนตัมที่เป็นการบอกว่าอะไรฮะ เป็นโมเมนตัมที่ลงมาอย่างเงี้ยครับ ก็บอกได้เหมือนกันนะครับ ว่าเราสามารถตีตรงนี้เป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ ก็เช่นเดียวกันฮะ เข้าซื้อณตรงนี้แล้วก็ไปขายณตรงนี้ครับ เราสามารถทำกำไรในช่วงนี้ได้เลย แล้วก็สังเกตเห็นได้เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ หลังจากเราขายณช่วงนี้ครับ ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะย่อลงมานั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อครับกับตัวอย่างนี้ฮะ ตัวอย่างนี้เหมือนกันฮะ ราคาเขาอยู่ในช่วงพักตัวมาสักพักหนึ่งครับ หลังจากพักตัวมาสักพักหนึ่งครับ สังเกตเห็นได้นะตรงนี้เลยฮะ ตัวเป็นยังไงฮะ ตัวเส้น J ของเขาครับ สามารถทะลุขึ้นตัว เอ็ม เอ ซี ดี ได้ ถ้าเกิดสังเกตเห็นสักนิดนึงอะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับ ตัวโมเมนตัมของ เอ็ม เอ ซี ดี ของเขาอะครับ มันเป็นลักษณะที่บางเนี่ย ก็เป็นการบอกได้เหมือนกันนะครับ ว่าเราสามารถตีตรงนี้เป็นจุดอะไรฮะ เข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ หลังจากเราเข้าซื้อตามสัญญาณที่ผมบอกครับ ราคาเขาก็ไปไงฮะ ไปในทางที่ดีดตัวขึ้นมาแรงฮะ หลังจากดีดตัวมาสักพักหนึ่งครับ เราอยากหาสัญญาณขายครับ เราไปดูในตรงนี้ได้เลยครับ เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะ เส้น J ของเขาครับ หลุดตรงเส้นศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี และถ้าเกิดเราสังเกตเพิ่มเติมครับ ตัวโมเมนตัมของ เอ็ม เอ ซี ดี ของเขาเป็นยังไงฮะ โมเมนตัม เอ็ม เอ ซี ดี ของเขาครับ เป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงหรือโมเมนตัมลบนั่นเอง ตรงนี้พี่ๆก็เป็นจุดยืนยันเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ตีตรงนี้ของเขาครับ เป็นสัญญาณในการอะไรฮะ ขายได้นั่นเองนะครับ นี่ฮะดูไม่ยากเลยครับ ที่ผมบอกฮะ เส้น J ตัดขึ้นเส้นศูนย์นะครับ หรือหรือในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ และถ้าเกิดเราอยากได้สัญญาณมาเพิ่มเติม เราก็ดูในช่วงโมเมนตัมของเขาเป็นขาขึ้นนะครับ อันนี้เราก็สามารถตีเป็นจุดอะไรฮะซื้อได้นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดราคาของเขาครับ หรือตัวเส้น J ของเขาหลุดตรงเส้นศูนย์ เอ็ม เอ ซี ดี เมื่อไหร่ครับ บวกกับสัญญาณโมเมนตัมของเขาเป็นขาลงครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นสัญญาณขายได้นั่นเองนะครับ เราไปดูสรุปเนื้อหากันดีกว่าครับ กับในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี บวก เค ดี เจ เท่ากับ MJ นะครับสองสิ่งนะครับที่เราใช้กันฮะ อย่างแรกเลยครับ คือในส่วนของโมเมนตัมนะครับ เราจะใช้ในส่วนของโมเมนตัมนะครับ และเส้นศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ คือในส่วนของ เค ดี เจ ครับ เราจะใช้เส้น J ของฟังก์ชัน เค ดี เจ นะครับ ในการจับจุดสัญญาณจุดซื้อจุดขายนั่นเองนะครับ การหาจุดซื้อจุดขายไม่ยากครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้าเกิดเส้น J ของเขาสามารถทะลุเส้นศูนย์ได้ หรือทะลุเส้นศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ครับ พี่ๆสามารถตีเป็นจุดซื้อได้ แต่ถ้าเกิดเส้น J ของเขาอะครับหลุดเส้นศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี เมื่อไหร่ครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นสัญญาณในการหาจุดขายได้ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ เทคนิคลับจับสัญญาณ MJ หาจุดซื้อในช่วงราคาของเขาอยู่ในช่วง rebound นั่นเองนะครับ พี่ๆนักลงทุนหลายคนนะครับ ก็คงอยากได้กำไรนะครับ ในช่วงที่ราคาของเขาเกิดสัญญาณ rebound ใช่ไหมครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงอะครับว่าสัญญาณของเขาในการ rebound ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวฟังก์ชัน MJ นะครับ ที่เราได้สอนในของคลิปที่แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาเพิ่มเนื้อหาอีกสักเล็กน้อยนะครับ กับในส่วนของสัญญาณในข้อนี้กันนะครับ สัญญาณนี้นะครับไม่ยากครับ แล้วก็พี่ๆนักลงทุนมือใหม่ รวมถึงพี่ๆที่อาจจะเพิ่งเคยใช้งานตัวฟังก์ชัน MJ อะครับ หรือว่าพี่ๆหลายๆคนนะครับที่ไม่เคยใช้ฟังก์ชัน MJ มาก่อนนะครับ เราก็สามารถนำมาดูประกอบได้นั่นเองนะครับ ตัวเทคนิคที่ว่านี้เป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหากันนะครับ เรามาพูดคุยกันก่อนนะครับกับในส่วนของการตั้งค่าตัวฟังก์ชัน MJ กันก่อนนะครับ ตัวฟังก์ชัน MJ ของเราครับ ตั้งค่าไม่ยากครับ แล้วก็เราอะครับก็สามารถใช้โปรแกรมต่างๆนะครับ ที่พี่ๆใช้งานอยู่ครับ ทั้งโปรแกรมเซตนะครับ หรือพี่ๆหลายคนก็ใช้โปรแกรม Homary ในการช่วยดูครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยครับ เราใช้ในส่วนของโมเมนตัมเขาก่อนครับ เอาในส่วนของโมเมนตัมของ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ เราเอาทั้งเส้นฟ้านะครับ แล้วก็เส้น slow ของเขาครับ ออกนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราลากตัวฟังก์ชัน เอ็ม เอ ซี ดี มาเรียบร้อยครับ เราค่อยลากตัวฟังก์ชัน เค ดี เจ เพิ่มมาครับ แต่สิ่งที่อยากให้พี่ๆเพิ่มกันครับ เราอะครับต้องลบเส้น K กับเส้น D ออกครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของเส้น J ในส่วนของฟังก์ชัน เค ดี เจ นั่นเองนะครับ ที่ผมบอกเลยฮะ มีสองอย่างใช่ไหมฮะ ใช้โมเมนตัมของ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ แล้วก็ใช้เส้น J ของฟังก์ชัน เค ดี เจ นั่นเอง เราเอามารวมอยู่ในหน้าเดียวกันครับ ทีนี้ครับ พี่ๆก็จะได้ในส่วนของฟังก์ชัน MJ แล้วนั่นเองนะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ กับวิธีการจับสัญญาณ rebound นะครับ ด้วยฟังก์ชัน MJ นะครับ อย่างแรกเลยครับ เหมือนเดิมเลยฮะ ถ้าเกิดเส้น J ของเขาทะลุเส้นศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ครับ บวกกับ เอ็ม เอ ซี ดี ของเขาเป็นโมเมนตัมขาขึ้นครับ พี่ๆสามารถตีตรงนี้ของเขาเป็นจุดเลยฮะ จุดเข้าซื้อได้นั่นเอง แต่อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่เราจะเพิ่มเนื้อหาของวันนี้กันนะครับ ถ้าเราเข้าซื้อแล้วครับ ถ้าโมเมนตัมขาขึ้นของเขาเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมขาลงภายใน สาม วัน พี่ๆต้องตีตรงนี้ของเขาครับ เป็นสัญญาณขายนั่นเองนะครับ จุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่อยากให้พี่ๆได้มาเข้าใจกันเพิ่มนะครับ ในช่วงสัญญาณ rebound นะ อย่างเงี้ยครับ มันเป็นช่วงที่ราคาของเขามีโอกาสที่จะย่อลงต่อได้ใช่ไหมฮะ หรือบางทีอะครับ เขาอาจจะเป็นแค่การ rebound ในระยะสั้นได้นั่นเอง อันนี้พี่ๆก็สามารถนำมาดูประกอบได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูจากตัวอย่างกันดีกว่าฮะ อย่างแรกเลยฮะ หุ้น ซี บี จี ฮะ อันนี้เราจะเอามาช่วงตั้งแต่เดือนห้านะครับ จนถึงเดือนเก้าของปัจจุบันนั่นเองนะครับ จะสังเกตกราฟของเขาเป็นยังไงฮะ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อได้อย่างนี้ได้สักพักหนึ่งครับ สิ่งที่ผมอยากให้พี่สังเกตกันก่อนนะครับ คือในส่วนของอะไรฮะ จุดซื้อนั่นเองนะครับ จุดซื้อของเราณตรงนี้นะครับ ทำไม ทำไมเราถึงตีตรงนี้ของเขาเป็นจุดซื้อล่ะ สังเกตเห็นเส้น J ของเขาสามารถทะลุเส้นศูนย์หรือตัวเส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ โมเมนตัมเขา โมเมนตัมของเขาเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนะครับ พี่ๆก็สามารถตีตรงนี้เป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเอง ซึ่งหลังจากเราเข้าซื้อเรียบร้อยครับ ราคาของเขาเป็นยังไงฮะ มีการขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมาใช่ไหมฮะ ย่อลงมาตรงนี้สังเกตนะตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ เส้น J ของเขามีการทะลุขึ้นครับ แล้วก็โมเมนตัมของเขาเป็นโมเมนตัมขาขึ้นครับ พี่ๆก็สามารถตีตรงนี้ของเขาเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ จะสังเกตนะครับ โมเมนตัมขาขึ้นของเขาครับ เขาอาจจะมีบางช่วงที่อะไรฮะ ที่เส้น J ของเขามีการหลุดเส้นศูนย์มาฮะ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตกันดีๆครับ ถ้าเกิดเส้น J ของเขามีการหลุดเส้นศูนย์มาครับ แต่ยังเป็นโมเมนตัมขาขึ้นอยู่ครับ พี่ๆก็ยังไม่จำเป็นที่ต้องขายนั่นเองนะครับ และจุดที่เราต้องขายล่ะคือจุดไหนครับ ที่ผมบอกเลยฮะ ถ้าเกิดโมเมนตัมขาขึ้นของเขาครับ เปลี่ยนเป็นโมเมนตัมขาลงภายใน สาม วัน หรือลงมา สาม วันติดครับ บวกกับสังเกตเห็นได้นะครับ เส้น J ของเขาณตรงนี้ครับ มันมีการหลุดลงมาครับ พี่ๆก็สามารถตีตรงนี้ของเขาเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยฮะ เส้น J ของเขาสามารถทะลุขึ้นได้ บวกกับเป็นโมเมนตัมขาขึ้น พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเอง เส้น J ของเขาหลุดครับ บวกกับสังเกตครับ โมเมนตัมขาลงของเขาครับ ลงมา สาม วันติดครับ พี่ก็สามารถตีตรงนี้เป็นจุดอะไรฮะ ขายได้นั่นเองนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นสองสิ่งนะครับ ที่พี่ๆต้องดูกันนะครับ เราดูตัวอย่างหุ้นตัวถัดไปกันนะฮะ หุ้น บี เอส นะฮะ ตั้งแต่เดือน ห้า จนถึงเดือน เก้า นั่นเอง สังเกตตั้งแต่ช่วงแรกของเขานะครับ ช่วงแรกของเขาเป็นยังไงฮะ มีการย่อลงมาเรื่อยๆฮะ อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ย่อลงต่อนั่นเองนะครับ สัญญาณที่ผมบอกพี่ๆเลยฮะ ถ้าเกิดพี่ๆอยากเข้าซื้อในช่วงที่เขาเป็นขาลงอย่างเงี้ยฮะ เราก็ต้องมีความชัวร์ใช่ไหมฮะ โดยสัญญาณที่บอกถึงความชัวร์ที่ว่าฮะ คือช่วงนี้ฮะ สังเกตนะครับ ทำไมเราถึงเข้าซื้อในช่วงนี้นะครับ โมเมนตัมของเขาเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนะครับ บวกสัญญาณของเขาเป็นเส้นอะไรครับ เส้น J นั่นเอง โมเมนตัมขาขึ้นบวกเส้น J นะครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดอะไรครับ เข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ หลังจากเข้าซื้อณช่วงนี้สังเกตเห็นนะครับ ราคาเขามีการ rebound หรือดีดตัวขึ้นมาฮะ หลังจากดีดตัวขึ้นมาสักพักหนึ่งครับ เราอยากหาสัญญาณที่เขาขาย สัญญาณขายของเขาอะครับ เราก็ดูในสัญญาณนี้ครับ โมเมนตัมของเขาเป็นโมเมนตัมขาลงใช่ไหมครับ แล้วก็เส้น J ของเขามีการหลุดครับ พี่ๆก็สามารถตีตรงนี้ของเขาเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ ใช่ไหมฮะ ไม่ยากเลยฮะ ตรงนี้นะครับ เราสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถตีเป็นจุดอะไรฮะ ขายได้นั่นเองนะครับ เรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่าครับ กับข้อนี้ฮะ อย่างแรกเลยครับ ถ้าเกิดพี่ๆอยากจับสัญญาณในช่วงราคาของเขามีการ rebound ฮะ ในการหาจุดซื้อครับ เหมือนกันเลยฮะ ที่เราเคยเรียนกันมานะครับ เราดูในส่วนของเส้น J ของเขาของเขาก่อนนะครับ เส้น J ของเขาสามารถทะลุเส้นศูนย์ได้ของ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ครับ บวกกับ เอ็ม เอ ซี ดี ของเขาเป็นโมเมนตัมขาขึ้นได้ พี่สามารถตีตรงนี้ของเขาเป็นจุดอะไรครับ เข้าซื้อได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดราคาของเขามันไม่เป็นตามที่เราคาดการณ์ล่ะ แล้วราคาของเขาครับ หลังจากที่เราเข้าซื้อครับ เป็นเปลี่ยนจากโมเมนตัมขาขึ้นเป็นโมเมนตัมขาลงครับ แล้วก็เส้น J ของเขาเป็นแนวหลุดเส้นศูนย์นะครับ ตรงนี้พี่ก็สามารถตีเป็นจุด stop loss ได้นั่นเองนะครับ